นี่คือการบังคับเข้าบ้านขั้นสุด โอเค ออกมาอย่างไวอ่ะ โอ้โห อย่างเศร้าอ่ะ บาร์บี้ลองใหม่ บาร์บี้ลองใหม่เร็ว เร็ว พี่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วบาร์บี้บอก อ่ะ
ได้อยู่พี่ เอ้ย เอ้ย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปบี้โทจ้า วันนี้เราจะมาปลูกบ้านพร้อมที่ดินให้กับแต่เด้น้องบาร์บี้นะทุกคน ด้วยสิ่งนี้เลย ไม้ไอติม บาร์บี้ว่าป๊าป๊าจะสร้างบ้านด้วยไม้ไอติมมันนี้ได้ไหมไม่ได้มีแค่บ้านเด้มีแบบมุมนั่งเล่นด้วยโอ้โหสวนนี่ใหญ่100 เอเคอร์เลยเด้ บาร์บี้งงเลยบาร์บี้บอกปลาขี้หมู
บาร์บี้ก็จะช่วยสร้างด้วยนะเนี่ย
แต่ถ้าบาร์บี้ทำไม่น่าจะเสร็จไม่น่าจะเสร็จอะ นี่คือที่ดินของบาร์บี้ทุกคน อันนี้ขนาดเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งไร่
1 ไร่เลยเหรอ1 ไร่ก็จะมีองค์ประกอบเยอะมากทุกคน จะมีบ้าน มีชิงช้า มีสวนมุมนั่งเล่น อุ๊ยเยอะไปหมดเลย บาร์บี้มาออกแบบบ้านกันอยากได้บ้านแบบไหน บ้านเหรอ ก็จะต้องมีมุมนั่งเล่นใช่ไหม แล้วก็จะต้องมีตัวบ้านที่ใหญ่กว่าบาร์บี้ ไม่งั้นบาร์บี้เข้าบ้านไม่ได้แน่ๆ นี่อันนี้บาร์บี้ อันนี้คือตัวบ้านบาร์บี้มองออกไหมเนี่ย อันนี้เป็นบ้าน
มองออกก็แย่แล้วบาร์บี้บอก งง
มีต้องมีการวัดขนาดด้วยไม่งั้นบาร์บี้เข้าบ้านไม่ได้
มันหลังใหญ่อยู่นะเนี่ยเพราะว่ามันต้องแบบขนาดนี้เลยไหมบาร์บี้อะ
ต้องหลังใหญ่อยู่ ใช่ จะต้องแบบครอบตัวบาร์บี้ลงไปได้
ไหนบาร์บี้
เนี่ย
ตกใจไปแล้ว
ตกใจตกใจกล้อง ขนาดตัวของหนูก็เอาเผื่อๆเลยก็ต้องประมาณ 11 เซน แล้วความยาวล่ะโอ้ตัวยาวอยู่นะเนี่ย 11 กับยาว 15
เราต้องทำเผื่อๆเลย
ใช่ ไม่งั้นเข้าไม่ได้
คูณ 2ไปเลย
คูณ 2เลยเหรอ เข้าได้ดินแล้ว
ไม่เหลือสวน
ใช่ไม่เหลือสวนแล้ว
ไหนบอกบ้านสวนพร้อมที่ดิน
หรือว่าที่ดินเล็กไปปะเนี่ย ปาล์มช่วยหน่อยหน่อยดี ช่วยออกแบบหน้าบ้านให้หน่อย ตอนนี้หน้าบ้านคือแบบโล่งมากเลย จะเอาเป็นแบบไหนดี
อะไรวะ
คือเขาว่ามันไม่สวยไงปาล์มออกแบบหน้าบ้านให้หน่อย เนาะบาร์บี้เนาะ ระหว่างนี้ลูกค้าสามารถทานกระดองปลาหมึกกับหูกวางอบแห้งได้นะจ๊ะ อันนั้นกระดาษทิชชู่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า <laughs> ลูกค้าไม่ได้อยากกิน ขอเทียบบ้านหน่อย ได้อยู่นะเนี่ย ตอนนี้ได้ข้างๆและด้านหลังและเหลือด้านหน้ากับหลังคา หลังใหญ่อยู่นะบาร์บี้ว่าไปดูดิหลังใหญ่เลยเห็นป่ะเดี๋ยวลุยกันต่อดีกว่าทุกคนยังเหลือหลังคายังเหลือโอ้เหลือเยอะเลย ชอบไหมหลังใหญ่เขาจุ๊บหน่อยดิ เขาจุ๊บหน่อยดิ จุ๊บหน่อย
รำคาญ
รำคาญ <laughs> รำคาญไปทำงานไป โอเควันนี้ก็น่าจะได้แค่เท่านี้อะบาร์บี้เขาต้องไปดูแลคนอื่นต่อด้วยโอเคไหม
อยู่กับบี้ทั้งวันไม่ได้นะ
ไป ใช่ไปเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนเจอกันบาร์บี้บาร์บี้ทุกคน อีกหนึ่งวันนะทุกคนวันนี้ท็อปจะทำอันนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เลย
นี่บ้านมันก็จะเสร็จแล้วนี่
ใช่บ้านก็จะเสร็จแล้วแต่ว่า prop ต่างๆยังไม่เสร็จอันนี้ท็อปทำถ้วยข้าวไว้ด้วยเนี่ยเผื่อแบบเอาใส่ไว้ในบ้าน
ไหนขอดูหน่อย
นี่ถ้วยข้าวแบบน่ารัก ส่วนนี้ก็จะเป็นชิงช้าแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยเพราะว่ามันจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรคานใช่ป่ะหลังคา
อันนี้โยกได้ไหมเนี่ย
โยกได้เดี๋ยวเขาทำให้ดูมันโยกได้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเร่งมือทำให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาบาร์บี้มาสำรวจบ้านใหม่กันแต่ทุกคนเชื่อไหมทำมาเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะทุกคนไม่เคยมีใครเล่นเลย เซ็งอ่ะ นี่ทุกคนดูนะครับชิงช้าแกว่งได้นี
ผมว่า
่
มันยาวไป
ใช้ไม่ได้เลยอะผูกใหม่เลย แทนเทรนนี่ก็คือบ้านพร้อมที่ดิน ก็จะมีบ้านนะทุกคนขนาด2มือบาร์บี้น่าจะเข้าไปอยู่ได้แล้วก็เดินดุกดิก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 ได้อยู่
ขนาดเป็นสองมือเหรอ
ขนาด2มือนี่ก็เขากะกะเอาอะแล้วก็มีคอนสำหรับนกเกาะตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็มีรังสำหรับใส่อาหารได้ด้วย สุดท้ายเรามีชิงช้าให้บาร์บี้โยกได้ด้วยทุกคน
แรงไหมปะ
แต่อย่าแกว่งแรงเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด จากนั้นเราทำการจัดลงที่ดินนะทุกคน
ไม่น่าจะพอ
เขาว่าเอาไว้ข้างนอกดีกว่าไหมใช่
อ้าวไม่ก็จะได้ติดกาวแล้วก็ยกไปไหนเลยไง
อ๋อโอ้โหมันจะใส่เข้าไปได้ไงอะเนี่ย
ลองดิ
นี่เหรอ เออข้างหน้านี้ไง ประมาณนี้แหละ โอเคแบบนี้น่าจะดีสุดนะทุกคนเรียบร้อยแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนนี่ก็คือเจ้าของบ้านเป็นงงๆนิดนึงนะสำรวจอะไรก่อนดีบาร์บี้
ลงบ้านเลย
ลงบ้านเลยใช่ไหมอ่ะลงหลังคาบ้านตึ๊ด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 ที่นี่บ้านใครก็บ้านของบาร์บี้ไง บาร์บี้งงๆไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่มันต้องพาทางเข้าบ้าน
อ๋อโอเคมา
ทำไมพาเที่ยวหลังคาล่ะมันก็ต้องพาเที่ยวหน้า
ไปด้วย
เข้าบ้าน บ้านใหม่
ถูกใจไหมอะถูกใจไหมอะข้างหน้าเนี่ยมีอาหารมีของกินด้วยนะบาร์บี้
งงบ้านใหม่
เห็นไหมทุกคนพอเราทำเสร็จอ่ะนกของท็อปจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ไม่สนใจ
ไม่สนใจเลยเลยบาร์บี้
นี่ลองเข้าบ้านนี้ดูอ่ะไปแล้ว
นี่คือการบังคับเข้าบ้านขั้นสุดโอเค ออกมาอย่างไวอ่ะโอ้โหอย่างเศร้าอ่ะ งั้นอยู่บนคอนให้ชินก่อนอ่ะ
อุ้ยคอยไม่มั่นคงพี่ไม่เอา
โยกเลยเมื่อกี้ ทำติดยังไงให้ไม่มั่นคงเนี่ย
ลืมติดกาวตรงตูดไง
อ๋อมันก็เลยอย่างนี้เลยใช่ไหม
แต่ว่ามันแข็งเฮ้ยแต่มันหนักอยู่นะ
ใช่มันหนักอยู่นะบาร์บี้ลองใหม่บาร์บี้ลองใหม่เร็ว เร็วพี่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วบาร์บี้บอกอ่ะ
ได้อยู่พี่ เอ้ย เอ้ย
อ่ะบาร์บี้ลองใหม่ติดกาวเรียบร้อย
แน่ไม่กล้าเลย
แน่ไม่กล้าแล้ว เห็นเปล่า
เฮ้เห็นไหม มันต่อได้
ก่อได้มีความไม่เชื่อใจ
ไม่ไว้ใจแล้ว
ไม่ไว้ใจมีความไม่เชื่อใจ
คอนอันเนี้ยทำล้ม
ดีอยู่ไหมโอเค
โอเคได้อยู่
นี่จุ๊บก็ไม่ความเห็นเปล่า เห็นปะ
แต่มันโยกนิดนึงนะ แต่มันโยกนิดนึงนะ
<laughs> บาร์บี้ก็บอกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงแล้วมานี่ไหมมาเข้าบ้านกันไหม พูดถึงบ้านไม่ได้เลย
ไม่ชอบเข้าบ้านเลยเหรอ
ไม่ได้เลยใช่ไหมบ้านเนี่ย ต้องให้บาร์บี้สำรวจอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเริ่มมีความคุ้นชินแล้ว
ต้องให้สำรวจเองอย่าพาไป
ใช่ ตอนนี้เขาเริ่มชินกับบ้านใหม่แล้วนะทุกคนดูดิเริ่มแบบดุกดิกดุกดิกอยู่หน้าบ้านแล้วถึงแม้พื้นที่รอบบ้านจะดูเล็กไปนิดนึงก็ตาม
ก็ดีนะเป็นบ้านของบาร์บี้พร้อมที่ดิน
ใช่ไหม
ตอนเช้าๆบี้ก็มาเกาะคอนอันนี้ได้เนี่ย
ใช่
แล้วก็กินข้าวแล้วก็เข้าบ้านนอนทำเองเลยนะโตแล้วเข้าใจไหม
ใช่เช็ดอึเช็ดฉี่เองด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามอึในบ้านนะรู้ไหมมันจะสกปรกเร็ว
โอเค
ออกมาอึนอกบ้านแบบนี้โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวเขาจะเรียกบาร์บี้จากในบ้าน บาร์บี้ บาร์บี้
บาร์บี้หาอยู่
บาร์บี้ บาร์บี้
บาร์บี้ก็ออกมาสิละอ้อมไปนั่นไง
นี่ไงจ้าเอ๋
เจอแล้ว เล่นชิงช้าเป็นไหมบาร์บี้ไหนโยกชิงช้าบาร์บี้ดิ
บาร์บี้บอก นี่บาร์บี้ชิงช้ามันโยกแบบนี้นี่เบาๆโชกเบาๆแบบนี้นี่อย่างเงี้ยเล่นเป็นหรือเปล่า
นี่ไงบาร์บี้จะโยกแล้วขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย
บาร์บี้ตัวใหญ่กว่าชิงช้าป่ะแบบว่า
ขึ้นเลย บาร์บี้นั่งไม่ได้บาร์บี้บอกว่ามันไม่มีที่สำหรับเสียบหางหางมันยาว
ลืมคิดอ่ะ บาร์บี้บาร์บี้อยู่นี่บาร์บี้
บาร์บี้ต้องเข้าบ้านไปถึงจะหาเจอ
บาร์บี้
เข้าบ้านเลย
บาร์บี้
เข้าบ้านไปดิ
บาร์บี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
อาจารย์เอเจอไหม
มันมีช่องไฟเหรอหรือว่าไง
ใช่มันมีช่องอยู่ข้างหลังบ้านแบบระบายอากาศไงบาร์บี้ก็เลยสนใจไงเข้ามาหา
อ๋อไม่น่าแหละ
บาร์บี้ เอ๊ะ
อันนี้คือหน้าต่างแบบญี่ปุ่นนี่
ใช่หน้าต่างแบบญี่ปุ่น inspiration คือตรงไหนรู้ไหมคือประตูนี้
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย ไม่รู้จะยืนท่าไหน
บาร์บี้เล่นมาโยกไม่ได้หรอ
ใช่ปาล์มดูขนาดตัวบาร์บี้แล้วบาร์บี้มีหางบาร์บี้จะนั่งยังไงเกาะตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าติดหัวข้างบน
ต่ำไป
ใช่อย่ายุ่งของเล่นหนูเริ่มห่วงของแล้วอันนี้ของหนูให้แล้วไม่ใช่หรอจะเอาคืนได้ยังไง เริ่มห่วงของแล้วนี่เห็นเบ้าเห็นเบ้าทุกคนนี่อาการห่วงของมาแล้วนี่แต่บาร์บี้เนี่ยไม่เคยกัดนะทุกคนแค่ทำเป็นขู่เฉยๆแบบรู้เลยว่าเนี่ยคืออาการห่วงของขอจับหน่อยดิขอจับหน่อยมานั่งใครไม่รู้ขอจับหน่อยอุ้ย
ถ้า
ของคน
นกตัวอื่นมานะมีเรื่องเลย
มีเรื่อง
เกิดมวยเลย
เกิดมวยทะเลาะวิวาทเลยขอจับของหน่อยนะ มองไม่เห็นหรือเปล่า
พี่มีคนนะ
พี่
หงอ่ะ
จริงๆก็ไม่กัดเห็นไหมทุกคนเห็นปะไม่กัดเห็นไหม จริงๆคือแค่ขู่ไปงั้นๆแหละจริงๆไม่ได้ใช่ขอขู่นิดนึง
ขอขู่หน่อย ขอเป็นนกหน่อย
ขอเป็นนกหน่อย
คือเป็นหมา
ไม่ได้เป็นหมาเป็นนก
ก็ขู่เป็นหมาไง
นี่โอ้ยทำเป็นดุนะเราอะนกเขาเนี่ยจะชอบพองขนนะทุกคนจะทำให้แบบตัวใหญ่ขึ้นไงหน้าเกรงขามอย่างเงี้ย
ทำให้คนอื่นกลัวแบบว่าเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ
ใช่แต่ไม่ดูขนาดตัวเองเลยว่าตัวแค่เนี้ยตัวเล็กนิดเดียว
แค่เนี้ย
ใช่ บาร์บี้ออกมาเล่นข้างนอกกัน
อ้าวทีนี้ไม่ยอมออก
ทีนี้อย่างเงี้ยไม่ยอมออกจากบ้าน
นี่ เอามาแล้วอ่ะไปแล้วกลับบ้าน
มาแล้วมาแล้ว กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านจริงๆอ่ะ
กลับบ้านจริงๆแล้ว ไม่ยอมกลับ
ไม่ยอมกลับแล้วชอบแล้ว
ติดใจหลักดีแล้ว
ดีใจนะเนี่ยสร้างแล้วชอบ
ใช่ตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาสุดท้ายชอบเฉย ตอนนี้กลายเป็นห่วงบ้านไปแล้วจับอะไรจับนิดจับหน่อยไม่ได้
เอาออกจากบ้านได้ไหมเนี่ยไหนพาบาร์บี้ออกมาสิ
ไหน มาเร็ว <laughs> ทำเป็นดุทำเป็นดุจริงๆอ่ะเขายกออกเลยนะเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวบ้านหายอ้าวบ้านหายจริงๆแล้วอ่ะบาร์บี้เขา sensitive กับคำว่าบ้านมากทุกคนถ้าพูดว่ากลับบ้านไปเข้าบ้านก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ยังอยากเล่นอยู่
มีบ้านอะไรเงี้ย เป็นเด็กชอบหนีเที่ยวอ๋อเมื่อกี้ตอนต้นที่บอกว่าสร้างบ้านให้ก็เลยเหมือนไม่อยากได้
กลับบ้าน ใช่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 กลับบ้านกันไปกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวดูดีถอยเยอะเลยถอยเยอะเลยไม่เข้านะไม่ยอมไม่ยอมเข้าบ้านไปกลับบ้านลังเลสุดลังเลสุดๆอ่ะ ลองเปลี่ยนคำพูดดูนะทุกคนไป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 เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ปางั้นไปเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวไม่กลับบ้านเอาห้ามพูดบ้านสิห้ามพูดบ้านสิ
ไปเที่ยวไปเที่ยว คำพูดบ้านทำไมอะบามไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ไม่ยอมแล้วอะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนคำพูดดูนะทุกคนไปไปเที่ยวกัน
ต้องไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยว เห็นไหมไปเที่ยวไปแต่ถ้ากลับบ้านไม่
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปอ่ะ ไม่เห็นได้เลย
เขารู้ว่าปาล์มจะพากลับบ้านไง
อะไรบาร์บี้ไปเที่ยวบ้านเที่ยวบ้าน
ข้างหนึ่งให้ข้างหนึ่งไม่มั่นใจ
อะไรคือเที่ยวบ้าน
อะไรคือเที่ยวบ้าน
เที่ยวบ้าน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 
รู้อยู่มีคำว่าบ้านไง โอเคทุกคนนี่ก็คือบ้านพร้อมที่ดินปลูกใหม่เอี่ยมเลยสำหรับบาร์บี้แต่เด
ต้องลองให้เข้มข้นสดใสมาลองบ้างนะ
เอาไหม
น่าจะน่ารักนะ
ใช่แบบว่าเลี้ยงลูกอยู่ในนี้นะ
แต่คลิปนี้ยาวละ
คลิปที่ยาวแล้วโอเคไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้า bye bye เร็วไปเที่ยวไหนดี
ฮะ ไปเที่ยวบ้าน ไปเที่ยวบ้านเที่ยวบ้านไง
เข้าบ้านไม่ได้เข้าบ้านนั้นบ้านอีกหลังหนึ่งอันนี้มันบ้านใหม่ มอง
หลบแล้วหลบแล้วเนียนแล้ว
เขาเห็นอยู่นะเขามองเขารู้ชิงช้าเขาเห็นอยู่นะ
เอาเร็วไปรับเร็ว
ไปแล้วเข้าบ้านกันไปเร็วเข้าบ้านกัน บ้านไง บ้านที่หนูรักนะไม่ใช่หลังนี้ เอ๊ะบาร์บี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวนกบ้านขึ้นก็ไม่เห็น อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไม่เห็นเลย แอบเนียนมากเลยนะ <laughs> ดูดินิ่งเลยอ่ะนิ่งเลยอ่ะ
เขาเห็นเธอนะไม่ต้องหลบ